สวัสดีค่ะจ้าวันนี้เราจะมาตัดกวางตุ้งเด้อจ้านี่ กวางตุ้งก็ใหญ่พอตัดขายแล้วจ้ามื้อนี้ก็ ออกตลาดคือเก่าจ้านี่ ขายของผมมือลิงจ้านี่ กวางตุ้งก็กำลังดอกงามๆ งามคักคัก นี่ เออ เนื้อต้นงามๆเลย พี่น้องเอ้ย ต้นยาว <laughs> ปลูก
เออ
นี่ได้งามคักเลย
คือคักแต่ว่า
งามงามกว่าสุดใดๆอีก
ที่เลือกเอาแต่ต้น
ต้นที่มีดอก
ต้นดอกก่อนนะครับ นี่ เบิ่งละ
ต้นงามๆจ้ะ
ต้นบ่ทันดอกก็เอาไว้ก่อนครับเพราะว่าลูกค้าก็มักแต่ต้นดอกแหละครับ เนี่ย
<laughs> จำ
เบิ่งว่านี่ มาเบิ่งละครับ
ละมือมีดกวนค่ะ
เออ
กันเลย เบิ่งพี่น้อง
บิ ตัวใบไต่ออกไปก็เห็นเลย
งามคักพี่น้อง มีต้นใหญ่ๆเลยจ้ะนี่
กวางตุ้งอีหยังคือจังคักแน่นะ
ฮ่องกงฮ่องกง
กวางตุ้งฮ่องกงเหรอ ครับ
ต้นกระสูงโอ้กรอบกระกรอบ
ทั้งกรอบ
สูงแห้ง เกือบเพียงหัวเข่าเนาะ เห็นบ่ งามแห้งคัก เออ ถูกใจลูกค้าคักว่าติหาแต่จังสี่บ่ลูกค้านี่
เออ
คักแน่เลย เออ <laughs> ใหญ่ครับ ต้นใหญ่ๆ ปั๊บ เออ เออ หัวเว้ย
เอ้ย กวางตุ้งยักษ์ใหญ่
ตุ้งฮ่องกง
เออพี่น้อง
นี่ต้น
มาเบิ่งเด้อครับ เบิ่งเด้อนี่ ต้นนะ แต่กรอบเด้อพี่น้องกรอบดี เพราะว่ามัน บ่ได้แก่เด้อครับนี่เห็นว่ากำลังแต่ดอกพอดี เลยตัดครับ เดี๋ยวพี่น้องเห็นว่าต้นใหญ่ต้นยาวที่ว่ามันแก่แล้วบ่แม่นครับ อย่างกรอบดีครับ นี่ยกต้นนี่เบิ่งเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งแหน่ นี่ครับพี่น้องดูต้นเด้อครับ เบิ่งต้นใหญ่ต้นอวบครับ ดอกพอดีพอดีครับ ถึกใจลูกค้าแท้ละมื้อนี้ ถ้าลูกค้า คนใดย่างมาพ้อก็ถือว่าโชคดีเด้อมื้อนี้ ได้ต้น กวางตุ้งใหญ่กวางตุ้งดอกครับ ลูกค้าหาแต่ตัวดอกนั่นแหละ นี่ คุลูคุลีเลย <laughs> ครับมื้อนี้ได้กวางตุ้งดอกกวางตุ้งใหญ่อีกครับนะดอกแล้วต้นใหญ่ต้นอวบครับ กรอบ ไปขายทุกมื้อทุกเทื่อก็ มันบ่ทันดอกปานใดดอกครับบ่ทันดอกสิก็ ลูกค้าก็ ปีนหาแต่ ปะกงดอกตัวใดมันดอกครับ อยากได้ตัวดอกมื้อนี้ได้แล้วครับ ดอกงามๆเลยครับ
ตามเสาเฮือน <laughs> เออ
ครับ
เออ โอ้ยแม่เอ้ย เห็นบ่ <laughs> แม่ก็ได้ เออ
ไปลวกแจ่วต้นหนึ่งก็อิ่มแล้วพี่น้อง ครับ เอาไปก่อนบ่
โอ้ หนักตัวนี้โอ้ย ไหน ดอก ไงครับ ใส่ลัง
โอ้ยสุดลังเลยตัวนี้
สุดใส่ลายนั้นบ่ได้ฮัก อันนั้นมันไม่ฮักดอกมัน
ต้นนี้ก็มัดแหละครับ มัดละ 10 บาท ขายถูกครับ ถูกแฮงครับ เบิ่งว่า
เฮ็ดมัดใหญ่บ่ได้ โอ้
10 บาทครับ พายเซ่เลยครับ
ต้นมันใหญ่แฮง
อันนี้มันจักต้น มันห้าต้นต้น
สี่
หาเบิ่งว่า นับเบิ่งว่า
ตัวน้อยนั่น
เออ เบิ่งมัดครับ
โอ้ย
มันกรอบแฮงนะเนี่ย เบิ่งจับหัดย่างกะ
หักเงินละ
หักแล้ว เออ หน่อย
กิ่งอยู่บ่สดปีปูนดอก
เออ มันหักละ
หักหมดแล้ว เพราะว่ามันกรอบเอง
ขนาดว่าดอกยาวเลยครับ เวลามัดไปก็ดอกไปใส่ ต้นใหญ่ๆ งามๆ
ทุ่มๆ
นี่ก็สลัดหอมงามๆ น้องเอ้ย เบิ่งว่านี่ สลัดหอมอิตาลี เบิ่งว่าก่อไว้พี่น้อง นี่บ่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะครับ แม่นมันห่อนำบ่นี่ บ่ทันได้ห่อนะครับนี่ แต่คนอยากครับ มาเห็นแล้วก็ซื้อก็เอาขายครับ บักถั่วขึ้นข้าง โอ้ สุดละต้นนี่ โอ้ เสียดายมันเฮ็ดต่ำโพด นี่ครับ ขึ้นสุดแล้ว